คืนวันที่1ก่อนนะครับ คืนวันที่1เนี่ยมันก็เริ่ม
นายนิคมศิลปะสอนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำสิงห์พาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายที่เกิดจากพายุโซนร้อนซินลากูที่พัดผ่านส่งผลกระทบให้เกษตรกรได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์ตำบลบ้านนาอำเภอเมืองชุมพรวันนี้ที่สวนของนายพีรพงษ์บัวสุวรรณเลขที่60หมู่ที่2ตำบลถ้ำสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรได้รับผลกระทบถึง2ครั้งในวันที่2สิงหาคม 2563 พายุโซนร้อนซินลากูพัดมาที่สวนทำให้ทุเรียนเสียหายเป็นจำนวน 1.8 ตัน และในเช้าวันที่ 4 สิงหาคม 2563 มีฝนและลมพัดทำให้ต้นทุเรียนล้มจำนวน 7 ต้น ผลผลิตเสียหายอีกจำนวน 4 ตัน รวมมูลค่าความเสียหาย 600,000 บาท ส่วนของนางละไมบริคุต 215 หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านนา อำเภอเมืองชุมพร ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนซินลากูที่พัดมาที่สวนทำให้ผลผลิตทุเรียนเสียหายจำนวน 5 ตัน รวมมูลค่าความเสียหาย 500,000 บาท ส่วนของนายไพโรจน์วรังอาจ 131/3 บ้านใหม่งาม หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านนา อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนซินลากูที่พัดมาที่สวนทำให้ทุเรียนเสียหายจำนวน 2 ตัน รวมมูลค่าความเสียหาย 1.2 แสนบาท ด้านนายนิคมศิลปะสอนเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายที่เกิดจากพายุโซนร้อนซินลากูที่พัดผ่านตำบลถ้ำสิงห์ตั้งแต่พายุโซนร้อนซินลากูพัดผ่านตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 4 สิงหาคมได้รับรายงานว่ามีชาวสวนได้รับผลกระทบจำนวน 222 รายและผลผลิตเสียหายรวมจำนวน 292.08 ตัน คิดเป็นมูลค่าความเสียหาย 40 ล้านบาทเฉพาะพื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์และได้นำข้อมูลขึ้นรายงานต่อนายสมพรปัจฉิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและรีบเร่งด่วนในการที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของแผนงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างทันท่วงที
พี่น้องเกษตรกร ตำบลถ้ำสิงห์เนี่ยจำนวน 222 รายนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากพายุซินลากูเนี่ย ทำให้ผลผลิตที่สูญเสีย ในครั้งนี้นะครับเนื่องในวันที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็เมื่อเช้านี้ด้วยเนี่ย รวมแล้วเนี่ย 292.08 ตันนะครับ ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ 35 ล้านเศษนะครับ อันนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์เฉพาะตำบลถ้ำสิงห์ตำบลเดียวนะครับ ยังไม่รวมตำบลอื่นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราได้รับผลกระทบ ในครั้งนี้ครับ ก็การเยียวยาเนี่ยผมได้มีโอกาสเข้าไป พูดคุยกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ ท่านสมพรปัจฉิมเพชร ซึ่งท่านก็ให้ นโยบายให้แนวคิดนะครับ ที่ค่อนข้างจะเป็นผลดีกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ย นะครับ อาจจะช่วยเหลือเป็นรายต้น แต่ณปัจจุบันนี้ท่าน บอกว่าต้องคิดนอกกรอบของนโยบายหรือการช่วยเหลือนะครับ ก็จะให้การช่วยเหลือแบบจำนวนผลผลิต ถ้าพี่น้องเกษตรกรรายใดเนี่ยที่สูญเสียเรื่องของผลผลิตมาก ก็ให้คิดเป็นสัดส่วนไปนะครับ คิดเป็นสัดส่วนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไป ซึ่งเป็นข้อสรุปที่ค่อนข้างที่จะสร้างความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ความพึงพออกพอใจเนี่ยก็จะเป็นผลดีกับพี่น้องเกษตรกรมากกว่าระเบียบตัวเก่านะครับ อันนี้ถ้าบรรลุวัตถุประสงค์นี้ได้เนี่ยผมถือว่าทำให้พี่น้องเกษตรกรเราสบายใจขึ้นครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ